เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Postman นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัวละครไอ้เจ๊ฟันเหยิน นั่งเก้าอี้วีลแชร์นะครับ อยู่ในมินิเกมเขาเรียกว่า Survival เอาชีวิตรอดจาก ฆาตกรนะครับ จากฆาตกรชั่วร้าย ตอนนี้เราก็อยู่ในล็อบบี้ครับ รอห้องสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวห้องมาแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะได้เป็นยังไง เหลืออีก10วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เอาละ โหวต map ครับ ผมไม่เคยเล่นนะ คือแบบไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เอา Dark Wood อันนี้แล้วกัน มาโหวตโหวตโหวต ID นี้ก็เป็น ID ของน้องนะครับ ไม่ใช่ ID ของผมนะ เพราะว่า Roblox ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยอะนะ เอาละใครจะได้เป็น killer ฆาตกรกูแน่ๆเฮ้ย ไม่ใช่ เห็นมานึกว่าจะเป็นเรา เราไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับในตาแรก โอ้โห เสียง ไอหมอนี่เป็นเราภารกิจก็คือทำอะไรบ้างเราว่าลืมมันเนี่ย จุกนะครับ ต้องหลบแล้วก็หาที่แอบเก็บของทำนองนี้ แล้วก็รอประตูเปิดนะครับ เก็บของก่อน เฮ้ย ไม่ค่อยชอบเลยเกมแนวผีๆเนี่ย แต่ก็อยากเล่นหลัก อยากลอง แล้วนี่ อ่ะ อ๋อ โอเค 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 ชิป ตอนนี้เขาให้เราแอบเหรอ แอบในตู้ไม่น่า work ว่ะ แอบในตู้อาจจะตายโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ เราอยู่แถวนี้ก่อนครับ โอ้เสียงดนตรีบิ้วซะเหลือเกินนะครับ
ระวังเก้าอี้มันทะลุ
ระวังเก้าอี้มันทะลุไป มีคนพิมพ์ว่า AFK เหรอ แม่งหลอกแน่เลยวะแต่เราไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย เงาอะไรอะ แต่เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ บรรยากาศชวนขนหัวลุกมาก เราหาของกันครับ ตามภารกิจ เราต้องเก็บของทั้งหมด10ชิ้น pickaxe โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดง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 แบบนี้ แดงแดงแบบนี้ โอ้โห แดงแดงแบบนี้คือถ้าจำไม่ผิดก็คือมันมาใกล้เรานะ เราไปใกล้มันหรือมันมาใกล้เราวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอเงานี่มันโอ้ย ว้าว หลอนไปหมดแล้ว อย่ามาข้างหลังแบบนี้ได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์หุ้ยกล่อง หิวของ หิวของ เก็บกอง เก็บกอง กองกองกอง ไปกับเพื่อน หุ้ย มีคนโดน มีเสียงคนโดนแทง นั่นไง ต้องไปช่วยเพื่อนป่ะ ต้องไปช่วยเพื่อนครับ เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพื่อนมาแล้ว ว้า แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา โอ้ยเพื่อนโดนฟันรัวเลยอะ โอเคค่อยๆไปถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลเก็บก่อน เพื่อนมาช่วยแล้ว เราไปต้องไปช่วยเพื่อนครับอู้ยแดงแจ๋แดงแจ๋
มันเฝ้ามันเฝ้าอ๋อนี่มีคนไปช่วย
โอเคเพื่อนคนนั้นช่วยแล้วเราก็โกยทะโยมไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โกยก่อนโกยก่อน หนีหนีเพื่อนเราด้วยเพื่อน เฮ้ยตัวใครตัวมันเว้ยตัวใครตัวมันเว้ย อุ้ยเพื่อนโดนฟันอีกแล้วเหลือตอนนี้อีก2 นาทีครับประตูที่เราจะรอดก็กำลังจะเปิดตอนนี้เราได้ของ6 ชิ้นแล้วก็ต้องช่วยเพื่อนภารกิจ โอ้ยเพื่อนจะแตกเพื่อนจะแตกมันเฝ้าครับ มันเฝ้าครับมันเฝ้าครับ ไปแล้วมาช่วยแล้วเพื่อนไป run away ว้าว้า โอ้โหไปก่อนไปก่อนอุ้ยมันไล่หลังมาแล้วมันหัวเราะไล่หลังมาอุ้ยอุ้ย โอเคโอเคมีคนช่วยเพื่อนอยู่ครับ เราดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเราดูห่างๆอุ้ยมันเฝ้าอ่ะ โอเคโอเค เราต้องไปวิ่งปาดครับนบุเรียโมนาปาดเราจะวิ่งปาด อาจารย์อาจารย์อาจารย์ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้เราไปเป็นตัวล่อครับเมื่อกี้แอบก่อนแอบก่อน ตะกี้เราไปเป็นตัวล่อครับเอ้ามีคนตาย เหลือ2 นาทีเท่านั้นครับประตูก็จะเปิดแล้วเราต้องไปประตูให้ได้เหลือ1 นาทีครับประตูจะเปิดแล้ว แถวนี้รู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้ไปก่อนดีกว่าของเราขาดอีกตั้ง4 ชิ้นนะครับ ระหว่างนี้เราวิ่งหาของดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเก็บก่อน แว่นตาหรือหูฟังวะไม่รู้เก็บก่อน โอ้ยบรรยากาศชวนขนหัวลุกว่ะ อันนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์อะ หวัดดีโอ้ยเฮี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 ย โอ้ไปกับเพื่อนนี่หว่าครับตกใจเพื่อนนี่แหละไปกับเพื่อนก่อนไม่รู้เก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน ไปกับเพื่อนแล้วกันครับเพื่อนน่าจะพาเรารอดได้ รู้ได้ไงวะเฮ้ยรู้ได้ไงวะเฮ้ยลำโพงดูดีกว่าจังอะเก็บไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ ไปกับเพื่อนครับเราอยู่กับเพื่อนอย่างน้อยถ้ามันแทงเพื่อนเราเราก็จะวิ่งเข้าประตูได้โอ้โหความคิด <laughs>
พูดเอว
คนดีคนดี ได้ยินเสียงโดนฟันประตูเปิด โอ้โหข้างล่างเหรอทางลงทางไหนวะ โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ชั้นเรา โอ้ยเพื่อนตรงนี้อยู่ข้างหน้าด้วยว้า ปุ๊บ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 โอ้โหจุกนะจุกนะจุกนะมันตกไปแล้ววิ่งวิ่งแล้วไปแล้ววิ่ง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 เอาละเรียบร้อยโอ้โหเกมแรก อุ้ยตัวตลก ตัวตลกถือมีดสีทอง ยิ้มเลยนะเอาละภารกิจของเรา นั่นก็คือการเก็บของแล้วก็ต้องรอดจากสถานการณ์อันชั่วร้ายนี้ให้ได้ อ๋อเราเจอท่อแป๊บก่อนเลยเก็บมาหวัดดีเพื่อน คนเยอะเลยแถวนี้ โอ้ยคนเต็มเลยครับสบายแล้ว เอาล่ะเอาล่ะโอ้โหไม่มีใครขยับแต่อย่างใด ตรงนี้มีเข็มทิศบอกเวลาเอ้ยบอกทิศทางเฮ้ยอย่าชนดิ มันอยู่แถวไหนนะเก็บของก่อน แว่นตาแว่นตา วิ่งเก็บของเลยรูทเลย รูทของรูทของโอ้ยเสียงดนตรีก็บิ้วจังเลยเนี่ย ตึง ตึงตึง โอ้ยเพื่อนนั่นเพื่อนนั่นเพื่อน กูขับรถหนีไปเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> มีรถตั้งหลายคันกูขับหนีไปเลยได้ไหมเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เก็บมาก่อน สำรวจสำรวจอุ้ยมีคนโดนฟัน โอ้ยไกลๆเลยชิบหายแล้ว มันเฝ้าเลยครับมันเฝ้าเลยครับ นั่นไงนั่นไงมัน โอ้โห มันเห็นเราแล้ว ขึ้นมาดิฮัลโหลไปแล้วจ้า ไปแล้วกูไปแล้วอุ้ยมันวิ่งไล่เรามันวิ่งไล่เราเฮ้ยจ้าฮึบฮึบฮึบ ไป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 เก็บกองเก็บกอง เก็บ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 เอาละเอาละของใกล้ครบแล้วอีกขาดอีกชิ้นเดียวเท่านั้นน่ะ อุ้ยอุ้ย มันไม่ได้มาหาเราใช่ไหมเพื่อน หวัดดีตัวตลก
<laughs> ฉันขอฟันนายหน่อย
เราต้องไปช่วยเพื่อนครับ อ๋อเพื่อนช่วยแล้ว โอ้ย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  แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ใส่จุ๊บเมืองไทยเราจะวิ่งอ้อมไปช่วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันฟันแหลกฟันแหลกร้านเฮ้ยอะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้นโอ้โหโอ้โห ฟันแหลกร้านแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราต้องช่วยเพื่อน หา มันเฝ้าเลยมันเพื่อนวิ่งไปโอ้โหมันไม่กลัวไม่กลัวเลยเลยทั้งนั้นไม่กลัวเลยเลยทั้งนั้นอย่าทำเจ้เลย เราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเรามองช่องทางในการหนี โอ้โอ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 ้โอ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 ้ยแอบก่อนโอ้รถเข็นมึงยังใหญ่รถเข็นมึงยังใหญ่มันมาแล้ว รถเข็นมึงยังใหญ่แอบในตู้เหมือนไม่ได้แอบ ฮัลโหลตัวเองว่าไง ว่าไงคะ
ขอฟันนายหน่อย ขอฟันนายหน่อยได้ไหม
ยืนทำอะไรอยู่เหรอ วันนี้โอ้โหมันกระโดดมันกระโดดใส่มันกระโดดเฮ้ยอย่าชนเดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน อ้าวนิ่งทำนิ่ง ทำนิ่งผมว่ามันรอเวลาประตูเปิดแล้วมันเฝ้าประตูแน่เลยว่ะ
ขอมองนายหน่อยได้ไหม หวัดดี
โอ้ยมันฟันรัวเลยครับมันฟันรัวเลยครับ มันแกล้งให้เราไปใกล้เฮ้ยเฮ้ยลองไปใกล้ๆ
หวัดดี
ตัวนี้มันไม่ฟันครับเรามันมาแล้วมันมาแล้วเราก็ไปล่ะ มันมาปุ๊บเราก็ไปปั๊บเนี่ย แอบในตู้ทำไม แอบในตู้เหมือนไม่ได้แอบเหลือ1 นาทีครับประตูสู่ความรอดอยู่รอดก็จะเปิดแล้วประตูนี้ปะเนี่ย เอาล่ะกูยืนรอตรงนี้หุ้ยเพื่อนแตกเต็มเลยอะ ต้องไปช่วยเราต้องไปช่วยเราจะไม่ทิ้งกันและวันนี้จะมีเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้ง กัน อุ้ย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  นี่หมุนโชว์หมุนโชว์เอ้ยมันดำดินพี่โอเคไหมเนี่ยพี่ไหวไหมเนี่ยพี่
น้องช่วยพี่ด้วยน้องน้องช่วยพี่ด้วยพี่ติดดินพี่ติดดิน
เฮ้ยพี่โอเคไหมเนี่ย
พี่ติดอยู่ตรงนี้อ้า
อุ้ย พี่ติดอยู่ประตูพี่ติด
น้องช่วยพี่ด้วยน้องพี่ไม่ไหวแล้วพี่ติดตรงนี้
เอาโชคดีแล้วพี่เดี๋ยวประตูเปิดพวกผมก็ไปละผมมาให้กำลังใจพี่ได้เท่านี้อะนะ
น้องอย่าทิ้งพี่ช่วยพี่ด้วย พี่ติด
เอาละประตูเปิดแล้วผมไปแล้วพี่เจอกันใหม่ประตูเปิดแล้วเจอกันใหม่ย่าเฮ้ย สำหรับ Roblox เกมแนว เอาชีวิตรอดแนวผีๆนะครับถ้าชอบกันเนี่ยอยากให้มี part 2นะครับก็คอมเมนต์บอกผมนะถ้าคอมเมนต์เยอะไลค์เยอะเดี๋ยวมีมาบอกเลยว่ามันมี map ที่โหดกว่านี้อีกใช่ไหมชื่อว่าอะไรนะ
The Mimic
The Mimic นะครับถ้าอยากดูเนี่ยกดไลค์คลิปนี้นะครับถึง10ไลค์คลิปหน้าหรือตอนหน้าๆเนี่ยเราจะมาเล่น The Mimic กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ Postman ด้วยนะครับส่วนคลิปวิดีโออื่นๆกดดูที่ตรงนี้เลยนะครับ